คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แม่นยำชัดเจนนะครับ แม่นยำชัดเจนนะครับ ให้มานะครับให้หลักสี่หลักห้าหลักหกหลักเจ็ด ร้อยสิบหน่วยนะครับ จับคู่นะครับท่านผู้ชม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกแปด หกเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แม่นยำชัดเจน ร้อยสิบหน่วยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่แบ่งปันข้อมูลมานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ หนึ่งตุลาหกห้านี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่สิบหกกันยาหกห้านะครับ ให้ถูกนะครับ ตรงๆนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลานะครับ หกห้านะครับ ให้มานะครับ ให้หลักสี่นะครับ เด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่นะครับ ชอบสี่งวดนี้จัดเลยนะครับ ท่านผู้ชม สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง แปดสี่ หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง แปดสี่ หนึ่งสี่ สามตัวนะครับ ให้มาหนึ่งชุดนะครับ ท่านผู้ชม แปดหนึ่งสี่ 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 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ปักหลักสิบล่างนะครับ ปักหลักสิบล่างนะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกห้านะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม หลักร้อยให้หลักห้า หลักสิบให้หลักเจ็ด หลักหน่วยให้หลักแปด หลักร้อยให้หลักห้า หลักสิบให้หลักเจ็ด หลักหน่วยให้หลักแปดนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ปักหลักสิบล่างนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สุดท้ายได้สุดนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ ถูกหวยทุกทุกท่าน รวยรวยทุกทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ รวยรวยรวย เฮงเฮงเฮง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ โชคดีมีโชค กราบสวัสดีครับ